สบายดีกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ FC เบิดสุขุสุขคนเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องรัต คือเก่าพี่น้องหลังจากที่น้องรัตบ่ได้ลงคลิปเป็นเวลาโดนเติบเนาะ ก็จึงได้ก็ ฝากมาเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าเนาะพี่น้อง มามื้อนี้ก็ น้องรัตก็อยู่ดาวเลยเด้อพี่น้อง หลายคนอาจสิเห็นในคลิปติดตามหรือว่าคลิปไอ้คำแสงเนาะ น้องรัตก็สิบ่ขอเว้าหลายเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พี่น้อง เฮาก็มาอยู่ที่ห้องแม่ไก่พี่น้อง เฮ้ยแม่ไก่เฮ็ดหยังอยู่เนาะแม่ไก
แกง่ปลา
ไม่ใช่แหละ อึ้งอึ้ง อึ้งอึ้งมาอยู่กับสองแม่ดุคือเก่าพี่น้อง อู้ได้ปลาอีหยังมานี่
โอ้ย
พี่น้องนี่เบิ่ง
หน่อยนึง ป้ากับป้าหน่อยนึง
ปลาธรรมศาสตร์อยู่หน้าบ้านนี่บ่
แม่น
<laughs> ปลาธรรมศาสตร์อยู่หน้าบ้าน
ป้าธรรมศาสตร์อยู่นะวะ
อ่ะสวัสดีเด้แม่ไก
ส่บายดีสบายดี
นี
อยู่อาญาอยู่เนาะตอน่นี้ยังอยู่ขัว
กำลังเป็นแม่เป่งแม่ไก่ก็ได้
นั่งกินเป็น
มดแดงมันกระดังอันนั้นเด้ มื้อนี้ แม่ไก่สิเฮ็ดแกงเห็ด
ดี
เฮ็ดหยังเฮ็ดก็เฮ็ดธรรมศาสตร์อยู่หน้าบ้านนี่ <laughs> เฮ็ดธรรมศาสตร์
เฮ็ดก็เฮ็ดธรรมศาสตร์อยู่หน้าบ้านมันติฮ้อนได้
นี่พี่น้องเฮือได้
ฝุ่นเกลือหย่อยแสะๆเด้อ
น้องแรดก็เพิ่งมาแต่บ้านรักษาแปดเมืองปทุมพรมื้อเช้านี่พี่น้อง
อาหารโปรดอาหารโปรด เอามาแต่บ้านพุ่นแจ่วปลาแดก
พี่ก็บ่ใส่กระปุกไว้ เดี๋ยวไปได้ของมา
เพราะท่านได้ไปทางใดแหละมันต้อง
ไปกินแจ่วผักอีกูได้เนาะ ผักอีกูก็แพง
โอ้
แพงคือว่า
บ่ความฮ้อน
พี่น้อง
ความฮ้อนสุดยอดเลยโอ้
ประเทศลาวนี่ร้อนแรงเนาะ
อันตรายมาก
อยู่ฝั่งไทยก็
บ่ว่าแต่ลาวบ่ว่าแต่ไทยได้เป็นแนวนี้
อยู่อุบล ก็ร้อนประมาณส่ำกันเนาะแต่บ่รู้ว่าอยู่บ่อนอื่นนั้นสิร้อนคือกันอยู่บ่พี่น้อง เขาว่าอันภาคเหนือของไทยก็แบบว่าเริ่มมีอาการแบบว่า ร้อนนำหั้นนะก็บ่ถึงกับว่าสิร้อนส่ำกันกับบ้านเราเนาะก็คืออยู่ปากช่องนี่บ่เคยร้อนก็ยังร้อนพี่น้อง มันแบบ นับมื้อแฮ่งร้อนเนาะปีหน้าแฮ่งแต่สิร้อนกว่านี้อีก
ว่าที่โตเอาเกี่ยมันน่ะลูก หน่อยแซ่ๆเด้อ
ไอ
วันโพด้ได้
คำแสงก็สิมาแต่บ้านมื้อนี้นี่แหละบ่ เห็นว่าออกมาแล้วเดินทางออกมาแล้วเนาะ ออกมากับไอ้เผิงเด้อพี่น้อง นี่
ขึ้นไปสองคนเนาะ
<laughs> เครื่องห้อง
ความฮ้อนจะเบิ่งก่อน
ว่าสิพาแม่ไก่ไปตากแอร์เย็นๆอยู่ห้างนี่พี่น้องเอ้ย ไปพาไปนั่งตากแอร์ซื่อๆเลย
ไป พาไปเบิ่งตากพาไปนั่งตากแอร์ซื่อๆบ่ต้องเฮ็ดหยังดอกว่ะ
มันร้อนเนาะ สุกแล้วบ่นี่
หยังเอาไปตัว
อันนี้ก็ของน้องรัตเมนูน้องรัต
กินไข่น้องรัดกินไข่
ช่วงนี้แพทย์หมอเพิ่นให้งด อาหารแบบของหมักของดองแหน่เนาะอาหารแบบรสจัดว่าซั่นซะพี่น้อง สิวก็ขึ้น รักษาร่างกายสุขภาพ ร่างกายเนาะ นี่
อ่อนได้
ก็สิมีหลายคนแบบว่าถามเนาะ
ว่า
น้องรัตทำงานอยู่ที่ไทยดีแล้วทำไมกลับมาบ้านเนาะเฮากลับมาเฮาก็มีเหตุผลเพราะว่า อัน ที่ว่าทำงานอยู่ไทยหั้นดีพี่น้องเงินก็ดีเนาะอยู่กับอ้ายกับเอื้อยก็ดีเนาะแต่ว่าเฮาก็มีเหตุผลของเฮานะว่าแบบว่า บ่จักสิอธิบายนะเฮ็ด เนาะถ้ามีโอกาสก็สิได้ขึ้นไป ได้ไปทำงานอยู่ไทยอีกหั้นแหละพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้ขอแบบว่า มา
บางคนก็ถามน้องรัดกับแสงแยกกันบ
มาพักผ่อนก่อ่นมาแบบว่าร่างกายเราแบบมันเห็นน้องรัตแบบว่าโตอ้วนโตจั่งซี้ก็บ่ได้ว่าบ่มีพยาธิพะเยาได้พี่น้อง พยาธิแฮ่งหลายแต่คนอ้วนจักเว้าบอกเว้าหวานแหน่แม่นบ่
แล้วของบ่ทันเป็นเบาหวานเนาะ
มันก็เนาะก็ได้แบบว่ามารักษาร่างกายก่อน เพราะว่า น้องรัตก็ตั้งแต่พู้นเนาะแม่เนาะ ที่อันปีกายปีซืนเนาะไม้เสาเที่ยงก็ล้มทับหัวบางคนก็อาจสิรู้เนาะก็อาจสิรู้แล้วก็บางคนก็อาจสิบ่รู้เนาะผู้ใดที่ติดตามใหม่ก็อาจสิบ่รู้แบบว่า เป็นบางครั้งแบบว่าน้องรัตเฮ็ดเวียกหนักๆมันอาการมันสิกำเริบมันสิเป็นวินเป็นวิงเป็นแบบ ฮากสิออกอิหยังนะกินข้าวบ่ได้นอนบ่หลับ
เป็นวินก็เป็นเป็นวินก็เป็นวินบ่ได้แล้วมื้อนี้
เอ้า มันแบบเป็นมึนๆจั่งซี้ เราสินั่งสินอนก็บ่ได้หั้นนะพี่น้อง
น้องรัดสิได้พาออกไปส่งกาแฟคันสั่งกาแฟ11กล่องมื้อนี้
อันนี้เพิ่นก็ น้องรัตก็สิมาหาเฮ็ดนำแม่กอกแม่ไก่นำแหน่ก็สิหาแบบ
แม่น คันสั่งกาแฟ 11กล่อง
อันนี้นำแหน่เนาะน้องรัตก็มักร้องเพลงพี่น้องเมื่อวานกับหมู่วานนี้เบียร์อันบ่กินได้พี่น้องเขาร้องเพลงหั้นเพลงใดจัดมาก็ได้เบิด <laughs> อ่ะจักหน่อยจั่งเจอกันใหม่พี่น้อง ค่ะให้ของกินสุกก่อนเนาะเราจั่งมาโอ้ลมกันใหม่พี่น้องเพราะว่าน้องรัตมีของฝากมาให้แม่ไก่นำมื้อนี้
คือ มีหยังที่เนาะ
อิหยังน้อ
น้องดัดมาน้องดัดมาก็บ่ได้บอกได้เพราะว่าแม่ไก่ ฮักก็ไปส่งกาแฟกับน้องบักเสา แต่ก็ตอนสวยๆนี่ก็สิไปอีกกับน้องรัด น้องรัดสิมีแห้งไปบ่ไปจังได๋อันนี้อยู่
ไปอีกแหละ จ้างเท่าใดนี่จ้างจักแสนนี่
ในถุงอันนี้ยังอีก7กล่องเนาะบางเสาร์ไปส่งแล้ว
จ้างจักแสนเดี๋ยวนี้
สี่
แสงมาเท่าใดเนาะเฮ็ด อ่ะจักหน่อยเจอกันพี่น้อง นี่พี่น้อง
เอากัน ข้าวดำค่ะ
อาหารเฮามื้อนี้ แกะเลย นี่พี่น้อง
ของฝาก
ของฝากเนาะ ซื้อมาพร้อมกันกับมื้อนะแหละ นี่แกะเลยบ่ แกะเนาะ แกะเลยพี่น้อง แกะเลย มีดกะ โอ้เนาะ พอดีเด๊ะๆ พี่น้อง จ่งไว้ มักเดะ
ได้เลย
มักเดะ มักเดะ มักเดะพี่น้อง อันนี้ FC คอมเมนต์ในคลิปแจ้งว่า เอาว่าแม่ไก่กินทุเรียนแล้วคือบ่เอาไปฝากแม่ไก่แหน่ว่าซั่น เอามาอยู่พี่น้อง แต่ว่ามื้อนั้นแม่ไก่บ่อยู่ แม่ไก่ไปเฮ็ดงานกับบริษัทเนาะ
ไปสะหวันนะเขต หาแต่กลับเนาะ
แม่ก็บ่เข้าเด้ เอา เอา แม่ก็บ่เข้า อึ๊บ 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 สิได้กินอยู่บ่พี่น้องเอ้ย
ขนาดทุเรียนย่างไปแล้วนะ
<laughs> ปีที่จริงแล้วมันปีแล้วเด้นี่
ย้อนสิไปแข็งๆ เนาะ
มีดจะก็บ่เข้าเด้ ผู้นี้
นี่บ่มีผู้ชายมันก็เป็นแบบนั้นล่ะ เป็นคนอยู่ซั่น
โอ้ เกี่ยวหยังกับผู้ชายอีกพี่น้อง
ปลาแดก ปลาแดก จ้ำแจ่วปลาแดก แจ่วผักอีกูด
ก็
ได้กินอยู่บ่ได้บาด
หาจักหน่อย หาจักหน่อย ซ้อมไว้อยู่ บัดหาได้อัน เราได้เป็นไทเด้ ลูกก็ซ้อมไว้ บัดหาได้ไปเป็นในของ อยากว่าอยากได้อันแฟนเป็นเจ้าของสวนทุเรียนอยู่เนี่ย ก็ผู้ใดได้สวนทุเรียนแล้วมาแต่งเพิ่นแหน่เด้
มุ่นเบิด
มุ่นเบิด ทุกมื้อก็บ่มีเนาะพี่น้องเนาะ
เอาบ่
ไปกินแล้ว
แบบพวกเขาขายคือแขก
อ้าว แม่นเขาเนาะ เขาได้ส่ำนั้น ไปกินแล้วพี่น้องเด้อ
ขายต้นมัน
เม็ดอะ เม็ดก็ได้ มันบ่ขาว เอ๊ะ ได้กินแล้วบ่บัดนี้ แม่ไก่สิกินอิ่มแล้วเขาแท้ มาดิ เด็ก น้องรัตน์ลืมเอาอันนั้นออกพี่น้อง เอาออกแต่ถุงยาง
อ๋อ
สิมันก็
แซ่บแซ่บหลาย
ติด ตัวนี้คือสีให้แท้ อุ้ย ตัวนี้งามแท้ อุ้ย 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 ติดเปลือก
ทุเรียนมันสนิทมั้ย
โอ้โห จำบ่ได้ รีบายเขาสั่น เอ้ย เอ้ย
เขาสิแห้งแล้วค่ะ ตั้งไข่แล้ว
อากาศร้อนเกินพี่น้อง มันเละ มันสองสูตรนะ แกะนั่นก็ได้
สอง
มันอันนั้นกินบ่เบิดพี่น้อง ป้าไปแม่ไก่กิน
คิดฮอด คิดฮอดนะ แพนเค้กกับบักอ้าย
ฮะ เขากับข้าวเหนียว ข้าวกำพี่น้อง กำกำเป๊ะ โอ้ย
ข้าวกำ ข้าวกำมันสิเป็นแบบนี้เนาะ บัดนี้มันสิเป็นแบบโป่งๆ แต่ว่าบัดเฮามากินแล้วมันอ่อน
หวานเปรี้ยว
ลูกหลานได้มากินข้าวนำ สงสัยว่าข้าวหอมบ่ได้ กลัวบ่ทันมา
บ่ได้พี่น้อง
ก็อยู่ไกลๆ มาแต่แบบจบเสียเนาะ แซ่บ ก็มาแต่สะหวันนะเขต แรกกัน ไงเดี๋ยวอยู่บ่ได้แล้ว ไปส่งกาแฟเขาเฮ็ด เยี่ยมนะ
ขายจักกล่องแล้ว
ตัวนี้เจ็ดกล่องเนาะ ถ้าไปส่งเจ็ดกล่อง เมื่อเช้าสี่กล่อง เป็น 11 กล่อง
อันนี้อิหยังคะ กาแฟ
กาแฟ
ใครสนใจทักได้เด้อพี่น้องเด้อ
ถ้าได้สนใจทักได้เด้อ ของเฮามันผ่าน อย. เรียบร้อยเนาะ ผ่านการ เสิร์ชเข้าไปเบิ่งโลดในกูเกิล
มันดีอะไร
วีกาแฟ เป็นความบำรุงเลือด บำรุงประสาท ความเบาหวาน
แซ่บมาก
ดีกระเพาะเนาะ กาแฟเฮามันสิเป็นกาแฟขิงดำ
กาแฟผสมขิงดำ ใครสนใจติดต่อได้เนาะ
ติดต่อมาหา
ฝั่งไทยต่างประเทศก็ฝากได้
ส่งให้ทั่วประเทศ
ได้ทั่วโลก
โอ้ย ได้
ว่าหนังคือแซ่บ แซ่บอยู่บ่
อยาก